สวัสดีตอนเช้านักเรียนทุกคน พรุ่งนี้จะมีการแข่งเอเชียนเกมให้นักเรียนทุกคนเตรียมตัวด้วยนะจ๊ะ เกมปีนี้ยากนิดหนึ่งนะ เราก็อ่านในนี้ก็ได้นี่นะไม่เห็นยากเลยสักนิด เราต้องเตรียมตัวให้พร้อมทุกคนเลย ฉันว่าจะแต่งตัวให้ไปเขาเรียบร้อยแล้วล่ะ ไง ฉันชื่อว่าทไวไลท์สวัสดีทไวไลท์เธอชื่อว่าทไวไลท์สินะ หรือว่าเธอต้องมัดผมเหมือนเจนี่อ่ะ เขาว่ากันว่ายายทไวไลท์ร้องเพลงเป็นไม่ใช่เหรอ หรือว่าเขาจะมาร้องเพลงแข่งกับเธอ ฉันว่าเขาคงไปไม่รอดแน่ๆฉันว่าทไวไลท์เขากำลังวิจัยสิ่งแปลกๆซึ่งมีผลกระทบต่อโรงเรียนด้วยนะ ฉันว่าทไวไลท์วิจัยสิ่งแปลกๆตั้งแต่ย้ายมาโรงเรียนแล้วนะ ฉันว่าเขาเป็นประสาทนะ อาจจะเป็นอย่างนี้ก็ได้นะ ช่วยด้วย ฉันว่าเขายิ่งประสาทขึ้นไปอีกนะ พายประสาทเค้กประสาท รวมกันยิ่งประสาทเลย